นี่ทุกคนเขียวแบบอย่างนี้นะ ดูใกล้ๆดิลองกินขนมชั้นใบเตยที่ออกใหม่ในเซเว่นอีเลฟเว่นกันทุกคน แกเดี๋ยวนี้เซเว่นเขาทำขนมชั้นขายกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้โอ้โหแกดู สีสันสดใสมากทุกคนดูดิ เป็นรูปดอกไม้ด้วยนะ ได้มาในราคากล่องละ29 บาททุกคน แล้วคือกลิ่นหอมใบเตยมากๆทุกคนดูสีสันสดใสมากน่ากินมากทุกคนนี่เราได้อุปกรณ์มาใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราลองใช้กับคลิปนี้เลยละกัน ดูดิทุกคนชิ้นใหญ่อยู่นะ เนื้อสัมผัสมันจะนุ่มๆเด้งๆทุกคน แล้วก็มีความหวานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกคน แต่ที่สำคัญคือหอมใบเตยมาก คือเปิดกล่องมาคือแบบ กลิ่นหอมใบเตยขึ้นมาเลยทุกคน โหทุกคนดูความเด้งความยืดของขนมชั้นในเซเว่นดิแก เหมือนซื้อตามร้านขนมไทยเลยนิ่ม ดูดิ ดึงๆเลยอะ ซึ่งอาร์มบอกได้เลยว่าตอนนี้อาร์มเป็นทาสเซเว่นแบบเต็มตัวเลยทุกคน คือแบบเข้าเซเว่นแทบทุกวันอะแก